Fender ของอ่าชุดโหลดของ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ sub tank แยกปรับได้ แปด ระดับ จะเหลือประมาณฝาถ่วงเนี่ย ด้วยล้อแม็กที่มีด้วยมีประสิทธิภาพการผลิตที่ดีนะครับไอตัวตั้งศูนย์ของล้อพวกนี้มันจะไม่เยอะนะครับ ตัวตะกั่วพวกนี้จะไม่เยอะ แต่ถ้ารถคันไหนที่ ทำเป็นสีเหลืองทำเลือกได้นะครับ เอฟ ซี สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะครับ สีน้ำเงินเลือกได้หมดเลย แต่อันนี้ เอฟ ซี สั่งทำเป็นสีเหลืองมะนาวนะครับขับทำเป็นสีดำนะครับ พร้อมด้วยจานเซาะร่องเซาะร่อง สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกแล้วนะครับผมแน่นอนครับพบกับอาร์ตก็แน่นอนก็ต้องเจอกับรถยนต์ Ford นะครับนี้จะเป็น Ford Everest รุ่น Wildtrak เป็นตัว Generation ท็อปสุดนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็นตัวรุ่นที่ท็อปที่สุดของตัว ตัว Everest แล้วนะนอกจากจะมีตัว Trend ตัว Sport แล้วก็มีตัว Titanium Plus นะครับตัวนี้จะอยู่ ในซีรีส์เดียวกันตัว Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าเป็น Generation ที่ทำมาเป็นควบคู่กับตัวกระบะก็คือ Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท อันนี้ไม่รวมชุดแต่งนะราคารถเปล่าๆนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะตัวนี้เนี่ยมี เอฟ ซี ก็คือสั่ง แปลงโฉมแทบทั้งหมดเลยนะครับปกติตรงนี้จะเป็นสีเทาก็ wrap เป็นสีดำให้ไปเลยนะแล้วก็ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ ลูกแก้วไฟลูกแก้วตัวนี้ก็ทำการ calibrate หาแสงเองนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องไฟจะเปิดเป็นระบบ auto ทุกครั้งนะครับกลางคืนเปิดกลางวันปิดให้นะครับไฟสูงก็เป็นไฟสูงแบบ auto นะครับแล้วถ้าเกิดว่าตัว เลนส์ของเขาจับได้ว่าความสว่างนะครับไม่เพียงพอหรือด้านหน้าไม่มีรถแล้วนะครับไฟสูงจะถูกเปิดโดยอัตโนมัติทันที ถ้ามีรถสวนมานะครับไฟก็จะดับด้านใดด้านหนึ่งตรงที่แสงบริเวณแสงที่เข้าถึงเขาก็จะดับเลยแต่ตอนนี้เป็นการ wrap นะฮะ wrap wrap สีชาให้ดูมิติของตัวรถให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับให้ดูคุมโทนออกออกแนว dark dark หน่อยนะครับกระจังด้านหน้าเปลี่ยนเป็นตัว ฟอนต์ FORD นะครับเป็นของ Raptor วี หก นะครับเป็นตัวทำ สีดำเงานะครับเลือกได้ดำเงาดำด้านแล้วแต่ความต้องการนะครับแล้วก็ตัว Wildtrak เนี่ยก็จะมีตัว ตัวเรดาร์นะครับตัวนี้มันทำงานควบคู่กับระบบ Stop Stop and Go นะครับ รักษาระยะห่างของตัวรถด้านหน้านะครับคันหน้าหยอดจอดเราจอดคันหน้าหยุดเราหยุดคันหน้าไปเราไปสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับที่หน้าจอแสดงผลกล้องด้านหน้ากล้องสามร้อยหกสิบองศามีหมดเลยนะครับไฟตรงนี้เป็นเลือกเป็นสีขาวนะครับ เลือกได้สองสีสีขาวกับสีส้มตามความต้องการได้เลยนะชุดแต่งด้านหน้าพี่เขาใส่เป็นตัวของ เอ เค ซี นะครับเป็นชุดต่อสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับดูทำให้รถมีมิติมากขึ้นนะครับให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรอยู่แล้วแล้วก็มิติด้านข้างตัวนี้โหลดลงไปสองนิ้วนะ มิติตัวรถตัวนี้โหลดลงไป สอง นิ้วนะครับ โดยชุดชุดโหลดของ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ sub tank แยกปรับได้ แปด ระดับ จะเหลือประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำการโหลดแล้ว เพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ขับแบบสไตล์ในเมืองครับขับโฉบเฉี่ยวเป็นสไตล์สุลต่านได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Profender เนี่ยตัวนี้นะครับ sub tank แยก แปด ระดับปรับได้ความต้องตามความต้องการนะครับ อยากปรับความนุ่มความแข็งกระด้างขึ้นอยู่กับ feeling ของการขับขี่ของแต่ละท่านนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราเซตค่าโรงงานไปที่เบอร์ สี่ ไว้นะครับ อยากให้นุ่มก็ปรับเพิ่มนะครับ อยากให้กระด้างเพิ่มก็ปรับเพิ่มได้ แล้วแต่ความต้องการแล้วแต่ เส้นเส้นเส้นที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้นะครับล้อแม็กเป็นล้อแบบเกรด A เลยครับเป็นล้อแม็กของ Wake นะครับ Wake Wheel ตัวนี้เนี่ยเป็นยางล้อ เป็นล้ออลูมิเนียมเกรดหกศูนย์หกหนึ่งนะครับหกศูนย์หกหนึ่ง ตัดขึ้นมาแล้วก็ปั๊มขึ้นรูปเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักที่ สิบกิโล สิบจุดห้า กิโลกรัมนะครับทำให้การทำงานของโช้คปีกนกนะครับ แล้วก็ตัวหน้ายางเนี่ยทำให้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็น้ำหนักเบาขึ้นนะครับขับได้ดีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับดูจากตัวการถ่วงเนี่ย ด้วยล้อแม็กที่มีด้วยมีประสิทธิภาพการผลิตที่ดีนะครับไอตัวตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้มันจะไม่เยอะนะครับ ตัวตะกั่วพวกนี้จะไม่เยอะ แต่ถ้ารถคันไหนที่ ใส่ล้อแม็กที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตะกั่วพวกนี้จะเยอะมากนะครับ บางท่านบอกทำไมทำไมฉันฉันได้ตะกั่วน้อยจังทำไมได้ตะกั่วเยอะจังครับ มันเป็นในเรื่องของตัว ตัวของล้อแม็กที่ถูกผลิตออกมานะครับว่าให้ได้ศูนย์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวด้านในก็จะเป็น จานเบรก custom จานเบรก custom ตัวนี้เป็นของตัว ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ เป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด แซด ก็คือคาลิปเปอร์มันใหญ่ขึ้น ตัวนี้มันจะเป็นเบรกของตัวรถ ที่เป็นไอ้วงกลมสี่อันนะครับ ที่ที่เป็นถอดมาจากคันนั้นรุ่นนั้นนะครับ ทำเป็นสีเหลืองทำเลือกได้นะครับ เอฟ ซี สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะครับ สีน้ำเงินเลือกได้หมดเลย แต่อันนี้ เอฟ ซี สั่งทำเป็นสีเหลืองมะนาวนะครับขับทำเป็นสีดำนะครับ พร้อมด้วยจานเซาะร่องเซาะร่องเพื่ออให้การระบายความร้อนของตัวจานเบรกครับทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของตัวการอมความร้อนของจานเบรกนะครับ รับตัวยางของ Toyota Open Country นะครับ ซีรีส์ยางตัวนี้ต้องใส่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ สองหกห้า เนี่ย หน้ายางมันจะพอดีซุ้มมันจะไม่เลยออกมา แต่ถ้า สองเจ็ดห้า มันจะเลยมานิดนึง มันต้องใส่คิ้วเข้าไปนะครับ อันนี้พี่จะเลือกเป็น สองหกห้า นะครับ แก้ม ห้าสิบ นี่คือ สายลุยสายโหลดเตี้ยก็ประมาณนี้นะครับ สายโหลด สำหรับตัว Wildtrak ก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้อยู่แล้วนะครับ มองได้รอบด้านแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาคือตัวด้านบนนะครับ ตัวด้านบนที่เป็น ราวหลังคาที่มาจากตัวกระบะก็เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คุมโทนดำเงาทั้งคันเลยนะครับ ถ้าด้านหน้า หก pot ด้านหลังจะมี สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ เปลี่ยนท่อใส่ท่อปลายปลายคู่ออกนะครับออกข้างเป็นของ เอช เค เอส นะครับ เพื่อเสียงนุ่มๆนะครับ เสียงนุ่มๆทุ้มๆนะฮะแล้วก็ ตัวกันชนท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นของ เอ เค ซี เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยตัวฝาท้ายแล้วก็ไฟนะครับ เป็น signature ของทาง Ford อยู่แล้วของ Everest ตัวนี้นะครับ แต่นี่ พี เอฟ ซี ก็ทำการ wrap ทั้งไฟหน้าและทั้งไฟท้าย มันก็ดูจะเห็นมิติที่ค่อนข้างที่จะออกเทาๆหน่อยนะครับ ออกเทาๆหน่อย แล้วก็ในส่วนของตัวระบบฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำได้หมดในเรื่องระบบระบบ kick sensor เปิดที่รีโมทก็ได้ เปิดที่ตัวรถก็ได้นะครับ เปิดได้หมดเลย เปิดได้หมดเลย หรือจะ kick sensor ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่าใช้ในเรื่องของการอ่าถ้าบางท่านที่ถือของมาเยอะๆนะครับ ถือของมาเยอะไม่ไม่สะดวกในการเปิดนะครับ แล้วก็ด้านในครับเดี๋ยวเชิญดูด้านใน สำหรับด้านในของตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak เขาจะเป็นเดินด้ายด้วยสีส้มนะฮะเดินด้ายด้วยสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็มีไฟ ambient light นะครับ เดินอ้อมรอบห้องผู้โดยสารเลยนะครับ แล้วก็มือเปิดก็ซ่อนอยู่ด้านในเหมือนเดิมนะครับ ตัวล็อกถังนะครับล็อกตัวรถล็อกถังน้ำมันอยู่ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีตัวปรับไฟหน้านะ เพราะมันเป็น calibrate หาไฟเองนะครับ มันจะเป็นการ calibrate หาไฟหน้าเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวปรับ เป็นตัวปรับความสว่างของหน้าจอรถนะ ตรงนี้จะเป็นไฟไฟหน้า auto นะครับ ไฟหน้า auto ทุกครั้งที่เราเปิดเปิดสวิตช์ขึ้นมา ไฟหน้าจะถือคำว่า auto นะครับ หรือเราสามารถปิดเอาเองก็ได้นะครับ ที่วางแก้วนะครับ มีให้ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวสำหรับตัว Everest นะครับกุญแจ Push Start เป็น keyless นะครับ แล้วก็เมนูการตั้งค่าต่างๆนะฮะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับตัว Stop and Go นะครับ แล้วก็ Lane Lane Resisting ป้องกันรถลื่นถลายออกนอกเลน หน้าจอกลางเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว แอร์แยกนะครับ เป็นแอร์แยก เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับด้วยมือ manual ก็ได้ หรือจะปรับแบบหน้าจอได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ระบบ e-shifter สิบ speed นะครับ เกียร์ e-shifter สิบ speed ตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือในเรื่องของการจอดเข้าซองหรือจอดอ่าเลียบฟุตบาทนะครับ จอดด้านซ้ายจอดด้านขวาได้หมดเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็จะจอดในซองหรือจะจอดด้านข้างได้หมดเลยนะครับ เลือกได้แล้วก็เบาะเป็น Wildtrak นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้ครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถ พี พี วี รถอเนกประสงค์รถครอบครัวนะครับไว้สำหรับออกเดินทาง หรือใช้ในเรื่องของตัวการขับขี่ใช้งานทั่วไปนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์ได้หรือติดต่อ inbox กับผมได้กับ Art Ford พระนครนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับโชว์รูมอยู่ที่ตมที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับหลอกถามผมก่อนได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง นะครับหรือจะคลิก inbox ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ add ไลน์ได้นะครับโทรหาได้หรือจะหลอกถามก่อนได้ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้กับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายหนึ่ง สามปีซ้อน วันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีอะไรให้พี่ๆติดตามอีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจให้ผมด้วยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ